กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับกลับมาผมกับ Black Desert Mobile นะครับ วันนี้ครับเกมก็อัปเดตระบบใหม่เข้ามาให้เรานะครับ ระบบนี้นะครับ เป็นสิ่งที่สายเปย์คู่ควรเป็นอย่างยิ่งนะครับ ใช่ครับผมนั่นก็คืออันนี้ฮะนะครับ อาวุธครับอาวุธตอนนี้สามารถตีทะลุ สี่สิบ ขึ้นไปได้แล้วครับ สามารถตีบวกได้ถึง ห้าสิบ เลยครับ ฟังไม่ผิดครับ บวกถึง ห้าสิบ เลยครับ คือตอนแรกพี่ก็คิดว่าพี่ฟังผิดหรือเปล่า เพราะว่าตอนเจมเขา stream เนี่ยเขาบอกว่ามันบวกได้อีก สิบ ครับนะครับ แล้วก็ดูประกาศบนเว็บของเขาเองก็ตามเลยก็ตามนะครับ เขาบอกว่าถึง ห้าสิบ จริงๆครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เชื่อเขาไปละกันนะครับ บางคนอาจจะเอ้ยเกาหลี สี่ห้า อะไรเงี้ย พี่ก็คุ้นๆว่าเกาหลีแค่ สี่ห้า นะ แต่ก็ไม่มั่นใจอาจจะจำผิดนะครับ ถ้าจำผิดก็ขอโทษด้วยละกันนะฮะ ก็มาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการตีบวกครับให้มันทะลุขึ้นไปจาก สี่สิบ ครับ ไปจนถึง สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า จนถึง ห้าสิบ เนี่ยต้องทำอะไรบ้างครับ มาครับ อย่างแรกครับ ออกมาก่อนนะครับ เห็นสามเหลี่ยมนะครับ หนังสือสามเล่มครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นครับ ไม่ได้ใช้ฮะ กดเข้าบ้านครับ จำผิดนะฮะ กดเข้าบ้านเลยครับ กดเข้าไปแรงๆหนึ่งทีฮะ รอโหลดแป๊บนึงครับ อ่า พอโหลดเสร็จปุ๊บครับ สิ่งที่ต้องมีครับ คือตรงนี้ครับ โรงกลั่นครับ พอกดไปที่โรงกลั่นเนี่ย มันจะมีเห็นไหม มันจะมี craft Black Crystal ครับ กดเข้าไปครับ คราวนี้มันจะให้เราเลือกใช้ครับ ให้เราเลือกใช้เลยครับว่าเราเนี่ยจะใช้หินอะไร craft หินอะไรครับ ยกตัวอย่างครับ ถ้าสีแดงครับ ก็จะเป็นหินที่ใช้สำหรับการตีบวกอาวุธนะครับ แต่ถ้าเป็นสีฟ้าครับ ก็จะเป็นหินที่ใช้สำหรับการตีบวกเครื่องประดับครับ อ่า นะฮะ คราวนี้การตีบวกหินพวกนี้ครับ ในอนาคตค่อนข้างมั่นใจว่าเดี๋ยวก็มีแพ็กเกจออกมาขายครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่ต้องแบบไปรีบร้อนหรืออะไรมากมายครับนะไม่ต้องรีบไปดึงตลาดใดๆทั้งสิ้นครับ วิธีการ craft ก็แสนจะง่ายเลยครับ กดเข้าไปที่หินตรงที่อยากได้ครับ กดไปหนึ่งทีครับฟึบ มันก็จะ list ขึ้นมาให้หมดเลยครับ ว่าหินของเราเนี่ยมีหินอะไรบ้างถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆครับ ของเดิมคือเติมให้เต็มถูกไหมครับ แล้วก็กดตีบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็บวกขึ้นมาหนึ่งขั้นเลยจาก สามสิบแปด เต็มร้อยปุ๊บเป็น สามสิบเก้า คราวนี้ต่างกันนิดนึงครับ คือเราต้องหาไอหินพวกนี้ครับ จากการรวมเศษหินที่เยอะๆพวกนี้ก่อนนะครับ พอรวมมาเสร็จแล้วเนี่ย ค่อยเอาไปตีบวก ซึ่งการตีบวกเนี่ยจะวัดใจนะฮะว่าติดหรือไม่ติดนะครับ เป็นการวัดใจนะครับ ย้ำนะฮะ ไม่ใช่ติดทุกครั้งนะครับ ลองดูครับ เป็นไง กดไปครับ เรื่อยๆครับ ดูนะ สามพัน อันได้มากี่เปอร์นะครับ สามพัน อันได้มาสามเปอร์เป็นไงโคตรโคตรเยอะนะฮะเยอะเยอะมากนะครับแต่ก็ดีครับเป็นการทำลายเศษที่ดีจริงๆนะครับ กดไปครับ สองพัน ได้มาสิบห้าค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ สองพัน นะครับอ่ะลองหินนี้บายนะครับ ปุ๊บปุ๊บโอ้โหสองร้อยยังไม่เต็มเลยนะครับ อันนี้นี่เห็นไหมได้โอ้ได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองครับได้ได้ไม่เยอะครับได้ไม่เยอะนะครับอ่ะ พอครบปุ๊บเห็นป่ะพอพี่ตีบวกเกินครับ มันให้มาเลยครับหนึ่งชิ้นครับนะครับเพราะฉะนั้นพอได้มาปุ๊บครับเรากด refine ไปได้เลยครับ มันก็จะให้เรามาเลยหนึ่งชิ้นนี่หนึ่งชิ้นครับได้มาแล้วครับหนึ่งชิ้นนะครับเรียบร้อยครับแล้วคราวนี้ที่ตีเกินมันก็เกินมาเรื่อยๆไม่ต้องไปสนใจมันครับเราก็มีหน้าที่แค่โยนหินเข้าไปให้มันครับคราวนี้ถามว่าหินไหนเนี่ยควรใช้หรืออะไรยังไงนะครับถ้าใครตีบวกสี่สิบแล้วครับหินสองชิ้นนี้จะให้เปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากครับลองดูนะ อันเนี้ยให้เปอร์เซ็นต์กว่าถูกไหมลองกดนี้เข้าไปครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูนี่ครับ นี่พี่ดองไว้แล้วครับเราคิดว่ามันต้องมาแต่ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้นะครับ ปึ๊บป้าบออกมาก่อนออกมาก่อนน่าจะได้ใช้จนหมดแหละนะฮะเอาออกมาเลยครับเอาออกมาเลยนะครับ ฟึบ นะครับมาดูครับถ้าเป็นหินแดงครับกดไปทีเดียว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะฉะนั้นไอเนี่ยเยอะมากครับคือห้าก้อนเต็มห้าก้อนเต็มแล้วครับเนี่ยไปไปไป ไปเห็นไหมพอครบปุ๊บเร่งก็จะประมาณนี้ครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการตีบวกครับว่าตีบวกยังไงครับพอได้หินแบบนี้มาแล้วนะครับขั้นตอนถัดไปครับคือการตีบวกครับซึ่งการตีบวกก็ตีบวกธรรมดาทั่วไปครับเข้าไปครับ Black Spirit ครับ เห็นไหมครับโผล่ขึ้นมาหนึ่งอันครับคือ Awaken Enchantment นะครับหรือ Awake อุปกรณ์ครับบางคนอาจจะไปสับสนกับของเกาหลีนะของเกาหลีคือปลด limiter นะครับแต่อันนี้จะไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปงงกับศัพท์เกาหลีที่บางคนใช้หรืออะไรอย่างนี้นะครับก็แล้วแต่นะครับคราวนี้การตีบวกครับอยากตีอันไหนเลือกไปอย่างอันเนี้ยเห็นป่ะ cp ขึ้นมายี่สิบครับถ้าเปลี่ยนชิ้นนี้บ้างนะครับ cp สิบสี่ กับเท่าไหร่เนี่ยกับหกก็ยี่สิบเหมือนกันเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับว่าอะไรยังไงนะครับคราวนี้การตีบวกครับสมมุติพี่ใช้อันนี้นะครับ เลือกหินเข้าไปครับหนึ่งก้อนครับกดเข้าไปแรงๆครับฟ้าบฮะนะครับมันบอกว่าการตีบวกเนี่ยนะครับมันจะใช้หนึ่งก้อนแล้วก็เงินอีกห้าล้านนะครับถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยอยากเพิ่มโอกาสการตีบวกครับให้มันตีเพิ่มติดขึ้นถามว่าทำได้ยังไงนะครับมันจะมีหนังสืออยู่ตรงนี้ครับนะครับหนังสือตรงนี้ใช้เพิ่มโอกาสการตีบวกให้ติดได้ครับเห็นนี่ไหมฮะ โอ้โหอยากตีบวกไหมเธอติดไหมเธอกด Pearl Shop สิ เป็นไง โคตร โคตรโคตรของโคตรโคตรครับนะครับตอนนี้พี่คงยังไม่ซื้อนะครับแต่ได้ข่าวว่าเขาแจกมานะครับอ่าแจกมาจริงๆด้วยนะครับรับไปก่อนนะครับมันก็จะให้มาห้าอันเห็นไหมนะครับการตีบวกเนี่ยจะมีสองแบบนะครับใบเพิ่มโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกับใบเพิ่มแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวลองไปตีให้ดูครับมานะครับจะได้ไม่งงกันนะครับสำหรับการตีบวกแบบนี้นะครับ เป็นระบบที่ ถ่ายตังสุดๆนะครับ ระบบนี้นะครับ ไปนะฮะไปนะครับ ก็ถามว่าจะเพิ่มโอกาสตีติดไหมนะครับ ถ้าจะเพิ่มโอกาสตีติดก็กดไปนะครับ ถ้ากดอันนี้อันนึงอ่าห้าสิบนะครับ มันเพิ่มได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ มันเพิ่มสองอันไม่ได้นะครับ แล้วมันไม่ใช่แบบทบไปเรื่อยๆจนติดเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ลองพิจารณาความเสี่ยงในการตีกันดูเองนะครับ ก็ลองกดให้ดูได้เลยครับฮาลานครับหนึ่งครั้งตีไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุดอ่าอ่าโอเคอ่ะ confirm อ่ะ unlock อ่ะ unlock อ่ะ confirm ครับ ตีบวกไปครับ ตึมนะฮะโอ้ยเบื่อเอฟเฟกต์เดี๋ยวต้องปิดอ่ะเห็นไหมคราวนี้จากสี่สิบครับจะกลายเป็นเลขหนึ่งนะครับสมมุติถ้าเราตีต่อครับเราตีต่อครับ หินพี่หายไปแล้วก้อนหนึ่งถูกไหมครับถ้าตีต่อครับมันจะขึ้นกลายเป็นเลขสองครับ แต่ครับย้ำแบบนี้นะการตีบวกแบบนี้มันมีโอกาสครับที่มันจะตีแล้วมันแหกครับ ความว่าแหกคืออะไรครับก็คือสมมุติว่าตีไม่ติดนะครับอย่างสมมุติเช่นถ้าตอนนี้พี่ตีบวกหนึ่งนะครับแล้วพี่ตีไม่ติดนะครับจากบวกหนึ่งอ่ะจะถอยหนึ่งขั้นครับคือจะกลับไปอยู่ที่สี่สิบไม่งงใช่ไหมแต่ถ้าติดครับหนึ่งจะขึ้นไปเป็นสองทันทีนะครับถ้าสมมติพี่ตีบวกสี่แล้วตีแหกก็เหลือสามตีติดก็กลายเป็นห้าเท่านั้นเองและถ้าสมมุติเราจะ save ครับเราสามารถ save ได้โดยการใช้ใบ save แต่ใบ save เนี่ยพอ save เสร็จปุ๊บนะครับมันจะมีโอกาส save แบบ save ได้แค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองเสี่ยงกันดูเองแล้วกันนะครับและจะมีคนถามแน่นอนครับว่าพี่แล้วถ้าผมสี่สิบแล้วผมตีแหกอะเหลือสามสิบเก้าเปล่านะครับคำตอบคือไม่ใช่นะครับมันก็จะยังเป็นแบบเดิมอยู่ครับอ่ะนะครับเดี๋ยวลองตีบวกขึ้นไปให้ดูครับ โอ้ยลืมเอาออกเลยนะครับ นี่ดูพอมัน fail คนอื่นแม่ง fail กันตอนบวกเท่าไหร่ไม่รู้กู fail ตอนบวกหนึ่ง rate มันดีจริงๆเกมนี้ดูนะครับ rate ครับมันถามว่าพี่ต้องการใช้ใบไหมสองร้อยใบนะครับในการ save ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกมนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรารู้ๆกันอยู่ครับ หลอกลวงโคตรพี่ว่าพี่ save ไม่ได้ด้วยลองดูปะ มากดให้ดูครับ เออต้องให้ด่านะครับเพราะฉะนั้นสูตรนี้ไปใช้กันได้นะครับด่าหนึ่งทีแล้วมันจะติดให้เรานะครับเพราะฉะนั้นการตีบวกก็จะง่ายๆประมาณนี้ครับเราก็ลองตีบวกไล่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันครับอาวุธอาวุธหลักอาวุธรองพวกนี้ครับน้องในกิลคนนึงทำแล้วนะครับตีแค่บวกสามอ่ะประมาณสามชิ้นครับ cp เพิ่มมาประมาณสามร้อยครับอ่ะลองให้ดูนะอันเนี้ยถ้าบวกหนึ่งใช่ไหมเป็นสี่ห้าเก้าถ้าเป็นบวกสอง ขึ้นมายี่สิบสองนะครับ ขึ้นมายี่สิบสามนะครับใช่ไหมอ่ะขึ้นมายี่สิบสี่ครับ ขึ้นมา ยี่สิบหก ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการตีบวกเนี่ยโคตรเยอะครับ แล้วที่เขาบอกว่าตีได้ถึงบวกสิบนี่จริงไหม กดตรงนี้ให้ดู confirm ครับ จริงนะครับ และที่สำคัญครับ บางคนแบบกลัวเอ้ยพี่ แล้วผมจะสามารถ transfer ได้ไหมนะครับคำตอบคือ transfer ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ตีบวกไปได้เรื่อยๆเลยครับ ไม่ต้องกลัวอะไรใดทั้งสิ้นครับ transfer ได้ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นก็ลองดูครับนะครับ ก็จบไปครับสำหรับระบบตีบวกครับ คราวนี้แล้วมีระบบใหม่อะไรเข้ามาเพิ่มเติมให้เราอีกนะครับ อย่างแรกเลยครับ กดที่ map ครับ เห็นนี่ไหมฮะ map ใหม่ครับ พลัง เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ map เนี้ยมั่นใจมีคนไปอย่างมากก็สิบคน เอาจริง รู้เลยทำมาให้ใครเล่นนะฮะ ไม่ขอพูดชื่อนะครับผม ก็แบบพลังมันโหดร้ายมากครับ แต่ของมันก็ดีแบบดีอ่ะ เออ เคยเห็นแต่กล่องทองใช่ไหมล่ะ นี่กล่องส้มมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองไปดูแล้วกันครับ ว่าของจะ drop ดีหรือไม่ดีอะไรยังไงนะครับ คราวนี้ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ที่แบบ จี เอ็ม เขาไม่ได้พูดนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เรามาดูที่ตรงนี้นะครับ กดเช็ค cp เข้าไปครับ ตอนนี้ทำมาให้เปรียบเทียบเลยครับ ว่าตอนนี้ average ค่ากลางเขาอยู่กันที่เท่าไหร่ครับ อ่าดูนะ อย่าง Black Spirit เงี้ย ค่ากลางอยู่ที่กัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม จริงเหรอวะ นี่พูดว่าพลังพี่สูงมากนะ มันขนาดนี้เหรอ Passive Skill นะครับ พี่สูงกว่าค่ากลาง Knowledge พี่อยู่สูงกว่าค่ากลาง สัตว์เลี้ยงอยู่สูงกว่า อะไรอยู่สูงกว่า คือตอนนี้มันเปรียบเทียบให้ดูเลยนะ ว่าค่ากลางเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ใครแบบอยากไปแบบลองเล่นลองอะไรก็ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้เลือกได้นะครับ ว่าอยากเปรียบเทียบ cp เท่าไหร่นะครับ ลองมาปรับดูนะครับ สมมุติอ่ะ ห้าพันห้าร้อย ใช่ไหมอ่ะตัวพี่ อ๋อ มีแค่ ห้าพันสี่ร้อย นะครับ แบ็ค ห้าพันสี่ร้อย คงประมาณว่าแผ่นนี้ ห้าพันสี่ร้อย ก็เก่งแล้วนะมึงเลยประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันครับว่ามันแบบเปรียบเทียบแบบไหนอะไรยังไงนะครับ อีเวนท์ที่เข้ามาใหม่ครับ อ่ะ มีอะไรบ้างนะครับ อีเวนท์ที่เข้ามาใหม่ก็มีตรงนี้นะครับ ก็จะแบบเป็นการทอยเตาเหมือนเดิมครับ เราคงรู้อยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็วิ่งครบ ห้าสิบ รอบ ให้กุญแจจากระตู้สีส้มนะครับ ก็ไปลอง random กันดูได้นะครับ คราวนี้ครับ มีอีกอย่างหนึ่งครับ ที่เป็นระบบอัปเดตเข้ามาใหม่ครับ ที่เราแบบจะไม่ทำก็ได้ เออ ตอบแบบนี้แล้วกัน จะไม่ทำก็ได้ครับ แต่ถ้าทำก็ดีนะครับ คือตรงนี้ครับ ตอนนี้ครับ ระบบหนังสือครับ มันจะอัปเดตเป็น week ครับ คือแต่ละอาทิตย์จะมีหนังสือมาให้แบบนี้ครับ ซึ่งครับ ของที่ให้เนี่ย น่าจะไม่ใช่พลังแน่นอนครับ ซึ่งเขาก็บอกแล้วในเว็บว่าคงไม่ใช่พลังครับ คงเป็นแบบของที่เอามาใช้อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งพวกนี้จะรีทุก week นะ เช่น week นี้เราทำครบปุ๊บ week หน้ามาใหม่ เล่มนี้จะหายไป เล่มหน้ามาใหม่ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำทุก week ครับ ก็สามารถหาของหานู่นหานี่มาใช้ได้จากตรงนี้ครับ ก็เป็นอีกระบบที่ค่อนข้างดีครับสำหรับแบบใครที่แบบของเหลือขยะเหลืออะไรเงี้ยนะครับ ก็อย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ก็อัปเดตหลักๆ ก็คงจะมีสั้นๆประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ